จะมีสักคนบ้างไหม ไม่ใช่ FC ตัวยง แต่ขอให้รักมั่นคงตลอดไป จะมีสักคนไหมนะ คอมเมนต์เวลาเอาหัวใจ และจะรักกันเรื่อยไป โอ้ ในช่องทักอินดี้
ครับผม สวัสดีช่องทักษ์อินดี้ครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม เบิ่ง มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอครับผม เดี๋ยวน้องฟางครับ เบิ่งน้องฟางกันหัวแตก วานนี้
ล้ม
ล้มจากก้อนหินครับผม แล้วก็นี่ครับผม มื้อนี้สิมีเมนูเป็นอาหารเย็นครับผม เป็นแนวกินแลงนะครับ สิป่นเอี่ยนครับผม ฟังบ่ผิดครับผม ป่นเอี่ยนแล้วก็ใส่นี่ครับ ใส่แมงดากับแมงก้านโซ้ ป่นเอี่ยนใส่แมงดา แมงก้านโซ้ แล้วก็แมงขี้เต่า อุ้ย แมงตับเต่าครับผม มีสองสายพันธุ์ รอชมครับผม ขั้นตอนแรกเดี๋ยวสิเอาเอี่ยนไปล้างแล้วก็คั่วก่อน ป่นคือยังป่นปลานะครับ แต่ว่าสิเป็นปลาไหล ผมว่าเด็ดครับผม เนื้อมันสิหอม แข็งกว่า แล้วก็มีแมงดาเข้าไปนำนี่ โอ้ สุดยอดครับผม มีสองเมนูครับ มีก้อยปลาแห้งนำใส่บักม่วง สำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม อย่าเพิ่งกดออกครับผม เบิ่งให้มันจบ ผิดพลาดใดต่อจากนี้ก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ตรงนี้ครับผม ขอบคุณครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็เอาปลาไหลลงเลยครับผม เอี่ยนครับ อุ้ย
ขามันน่ะเทียม
สดๆ นี่ สองตัวครับผม เป็นเอี่ยนเบ็ดครับ ถืกเบ็ด มันจะอยู่ในฮูแล้วก็เอาเบ็ดใส่เหยื่อเขียดแล้วก็หย่อนลงไปครับผม เห็นฮูมันก็คือได้เลยครับ เอาน้ำเดือดๆ แล้วก็ต้ม จั่งเอาเนื้อมาป่นอีกทีหนึ่งกับแมงดา แมงขี้เต่า ครับ ขอโทษขออภัยสำหรับคนบ่อยากบ่มักมาเบิ่งการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตครับผม แต่ว่านี่ก็ฆ่าเพื่อเอามาทำเป็นอาหารครับผม ครับ นี่ แมงดาหอมเด้นี่ แมงดาตัวเถิกเด้นี่ อันตัวน้อยๆ มันสิเป็นตัวเถิกครับ ตัวใหญ่สิเป็นตัวแม่ครับ แมงดาตัวเถิกมันสิหอม เดี๋ยวก็สิรอเนื้อมันสุกก่อน ปิดฝาหม้อไว้ก่อนครับ บัดทีนี้ นี่ครับผม ในระหว่างรอ ก็สิมาอัปเดตร้านจักหน่อยก่อนนะผม ก็สิมีขายส้มปลาแม่นำห่อละ 10 บาท ก็สิเป็นน้ำแข็งใสครับผม มันเก็บ ก็สิ มื้อนี้ครับผมเอาบักโมลงครับ ลงทุนไป 200 บาทครับ เขาเจ้าขายให้ 7 ถุง 100 เอาลง 200 ได้ 14 ถุงนะครับ ขายถุงละ 20 บาท คันขายเบิดนี่ก็ได้กำไร 80 บาทครับ แต่ว่าก็ขายใกล้จะเบิดแล้วครับ กินพร้อม ครับร้านยายศักดิ์อะขายเปิดคนลูกค้าเพียบครับตอนนี้ นะครับ สิเป็นซุ้มขายลาบขายก้อยครับ ต่อไปรอชมครับ สิเห็นฝีมือการทำก้อย แต่ว่าตอนนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะใช้ลงทุนหลายครับผม เป็นกระท่อมแล้วๆ เฮ็ดเองกับมือครับผม กระท่อม เจ้าไผ่หญ้าซื้อครับ หลายคนอาจจะเบิ่งคลิปไลฟ์สดผมสิเห็นผมก้นหลุมเฮ็ดไปครับ ครับ สิเข้าเรื่องนะครับ บัดทีนี้สิเบิ่งน่าสิสุกแล้วครับ เนื้อปลาไหล สุกแล้วเนื้อก็สิเปื่อย เอาบักพริกลูกโดดลง บ่แม่นลูกโดดครับ บ่ผิด ไอ้ใส่ป่นนะครับ ตามด้วยน้ำปลาร้าครับผม น้ำปลาแดก นี่ครับ ต่อไปก็สิเป็นแม่ครัว แม่ค้าแม่นล่ะ ขายก้อย รอชมครับ รอชม
ปิ้งไก่ไปบ่รอด ปิ้งไก่บ่ได้ทุนจักมื้อ
ปิ้งไก่เลิกขายแล้วครับผม โดยปริยายครับ ขายมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย
ขาย 30 บาทหนึ่ง
ขายมานี่อาทิตย์หนึ่งเต็มๆ ขาดทุนทุกวันครับผม ปิ้งไก่ <laughs> ว่าสิขายถ่าลาบ เราสิปิดไปอีกจักหน่อย น้ำปลาร้ามันสุกครับ บัดทีนี้ แม่ไว้ใส่เกลือบ่
ใส่อยู่ เกลือเฮาไปใส่วะ
เนี่ย
มันเข้มใส่ได้ดอก
เนาะ บ่ใส่ก็ได้
มันปลาแดก
ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ครับ เกลือ เพราะว่าใส่ปลาร้ามันเค็ม เดี๋ยวปิดฝาหม้อมาอีกจักคราวครับผม รอให้น้ำปลาร้าสุกมันสิเปิดมา มาครับผม สุกแล้วบัดทีนี้ โอ้ น้ำเดือดหอมห่วยเลย น้ำปลาร้า เป็นหยังนี่ กุมารทองวะนี่
หัวโน กุมารทองหัวโน พริกอ่อนนี่ใส่เยอะๆ ได้
นี่ครับ บักพริกใส่ขวดมันนำครับผม เบิ่งเนื้อปลาไหลกับป่นได้ครับผม นี่นี่ครับผม
มันได้กินแมงดา
แมงดาเอาไปจี่ไฟแล้วก็เอาไปล้างครับ มันสะอาด เอามาฟักฟักฟัก จั่งเอามาตำใส่กันกับพริกเลย หอมบ่แม่
หอมหน่อยนึง บ่แฮงปานใด
เจ้าขายอยู่ตลาด ไอ้มื้อนั้นสามตัว 50 บาทบ่
โอ้
แต่สามหม้อ แต่ว่ามีอยู่ตัวหอมๆ
ตัวละ 20 เลย
แม่น เขาจะไปสั่น แต่อันนี้บ่ได้ซื้อครับผม ครับผม เพิ่มความหอม โดยธรรมชาติครับผม เนื้อปลาไหล ตำใส่พริก เจียวได้ไหม มันไงเจียวอยู่ พอจับกล้อง
ตำแมวนี่ลงกันนะ สิบ่มุน
ตำแมงขี้เต่าใส่นำครับ แมงตับเต่า แต่อันนี้จะเอิ้นแมงขี้เต่า แมงตับเต่าอยู่เป็น มันสิเป็นตัวมนแม่นบ่ โอ้ย บ่แม่นมีหรือบ่นี่ อ๋อ นี่ครับ อีกสายพันธุ์หนึ่ง บ่คือกันครับผม นัวเกิน แม่ใส่ผงชูรสหรือบ่นี่
บ่
อ๋อ แสดงว่าปลาแดกนัว
แต่มันเหม็น ใส่แกงหน่อไม้แซ่บ
นี่ก็สิเป็นก้อยปลาแห้ง สองเมนูครับผม อาหารเย็น กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ
โอ้ย ปลาไหล
ตามด้วยเนื้อปลาไหลครับ นี่แหละมันจังบ่มีก้าง เลี้ยงปลา เนื้อ
ฮ้อนเลยลูก หน้าแล้งบ่มีขี้กระเดียน
ครับผม อันนี้เป็นเมนูทำอาหารอยู่บ้านครับ เพราะว่าสิเป็นหลายคนเบิ่งแต่บุญเดือนสี่แล้วนะครับ ว่าเห็นเดี๋ยวผมไปหั้นไปนี่ ยังสิกลับมาเฮ็ดอยู่บ้าน แต่ว่ามื้ออื่นนะครับ สิได้ออกนอกพื้นที่อีกแล้วครับ มื้ออื่น ไปกับพี่ธนูสองคนครับ สิไปขอนแก่นครับผม ไปทางน้ำยืน เพิ่นว่า เป็นทริปสั้นๆ เป็นทริปเล็กๆ ก็ว่าได้ เพราะว่าไปมื้อเดียวกลับ ไปธุระแล้วครับ ไปเฮ็ดพาสปอร์ต พาพี่ธนูไปเฮ็ดพาสปอร์ต แล้วก็ผมก็สิเฮ็ดไปนำครับผม เฮ็ดพาสปอร์ต ยืมเงินพี่ธนูไปก่อน เพิ่นว่าเอามาให้ก่อนก็ได้ครับ เฮ็ดไว้เพื่ออยากไปลาวไปหยังครับ ถ้าเกิดไปเที่ยวนำพี่ธนูไปแถวริมโขงริมหยัง อยากข้ามไปประเทศลาวที่มันยังง่ายครับ ถ้าได้ไปทางเขมรไปอิหยังที่มีโอกาสนะครับ มันจั่งสิบ่พลาดโอกาสนั้นไปครับ พอดีเลยพี่ธนูเพิ่นไปเฮ็ดก็เลยไปเฮ็ดนำเพิ่นไปนำครับ เพราะว่าหั้นไปเองก็คงจะยาก มึงเนี่ย
ผักหอมรวมบ่มีมื้อนี้ ใส่จั่งซี้เลย
ผักบัว หอมบัว เดี๋ยวจะซอยใส่ก้อยของเนี่ย ว่าที่แม่ค้าขายก้อยครับผม <coughs> เดี๋ยวจะให้แม่ขายเป็นลูกมืออีกทีหนึ่งครับ ใกล้แล้วครับใกล้จะเป็นจริงแล้วครับร้านก้อย เป็นไง
แซ่บอยู่ใส่ชูรสจักหน่อยก่อน ขาดไม่ได้
ใส่ผงชูรสนิดเดียวครับผมหวานนัวแล้ว
บ่เผ็ดจ้าดปานใดของพี่ก่อน พอดีพอดีกิน สำหรับผู้มักเผ็ดสิว่าบ่เผ็ด
ได้ไหม
แซ่บแล้วลูก
แล้วเดี๋ยวจะเฮ็ดเมนูที่สองเลยครับอันที่นี่
ต่อเลย
มันยังนี่ใส่หัวแตกเหมือนกันนะ
ว่าสิพาไปหยิบบ่ได้หยิบ <laughs> หายแล้ว
มันจะเลือดอาบอยู่ครับเสียแล้วนึกว่ามันเป็นอย่างน้อวะ ลมจะขี้หิน
นี่ก็ลมพัดหวานเนาะ มาตกใจเลย
นี่เบิ้งครับผม เมนูที่สองต่อกันเลยครับอันนี้นี่เดี๋ยวเตรียมของแป๊บนึงครับ ผมนี่เป็นก้อยปลาแห้งครับผมนี่ครับปลาแห้งปลาแดดเดียวที่แม่
มันกรอบครับ
ทำขายนะครับส่งทั่วโลกครับ แต่ว่า คิดแค่ค่าส่งไปรษณีย์ครับอันที่นี่ ค่าส่งไปรษณีย์นี่ คนที่สั่งเข้ามานะลูกค้าก็ว่าได้เป็น FC ก็ว่าได้นะครับ ต้อง ออกค่าใช้จ่ายตรงนี้เองครับผม กิโลละ55 บาทครับผมส่งด่วนทั่วประเทศแล้วก็ สิมีค่ากล่องน้ำ35 บาทค่ากล่องไปรษณีย์ครับผมเป็นค่ากล่องที่ทางบ้านจัดหา ติดต่อเข้ามาครับสำหรับทุกคนที่อยากเอาไปลองตำใส่หมูม่วงเบิ่งสิ หรือปิ้งกินสดๆก็ได้ แต่แนะนำให้ปิ้งนะครับบางคนสิทอดแต่ว่าคันปิ้งมันสิหอมมันสิบ่เสียรสชาติของปลา ทาง Facebook ผมบ่าวบ้านครับผมครับชื่อ Facebook พิมพ์เข้าไปมาบ่าวบ้านครับผมแล้วก็ทักมานำนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็0631678123ครับผมขอบคุณครับ ตำเอาไม่ใช่โอ้ใส่พริกผงนะลืม
มันกรอบค่ะ บ่ต้องฟักยาก
ตำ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 แล้วเดี๋ยวม่วงใส่อีกทีหนึ่ง
ใส่เลย เป็นยำ แล้ว
เป็นมะม่วงส้มนะครับมะม่วงเปรี้ยว
ผักเสริมเขามีอะไรลูกเอามาใส่อันแต่งหน้าหอมเถอะเด้
บ่ใส่ก็ได้
แต่งหน้าก้อยมันหอม
เขาจะปลูกด้วย
นี่ หน้าตาแบบนี้
ซอยบักหอมเบิ่งลีลาการซอย <laughs> ว่าแล้วซอยมือของนะ
เสียดายบ่ได้หอมรวมเนาะ นี่
ใส่ลงไป
พี่ก็ตำเอง
แดงคักแต่เนาะ ใส่พริก ผงครับพริกผงทางอีสานเขาเป็นพริกผงแต่ว่าภาษากลางเรียน ไอ้ <laughs> พริกป่น ข้าวคั่วตำเองมันที่นี่ก้อนโคโลเคเลเลย โอ้โห ตาหน่อไม้ครับผมลงไป น้ำปลาตาหน่อไม้
นัวน้ำปลาเนี่ยแหละ
มันจะเกิดมากก็เห็นนะครับน้ำปลาตาหน่อไม้ ไม่รู้ว่า มันจะเห็ดโดนบันไดแต่ว่าเป็น น้ำปลาที่ เห็นมาแต่น้อยก็ว่าได้ครับบ่ได้โฆษณาครับผมก็ โฆษณาให้เลยก็ได้
โอ้หิวแล้วบ่ลูก ชูดชูดดิ
ครับช่องผมก็จะเป็นช่องเล็กๆครับผมแต่ว่าผู้ใดที่สนใจนะครับ อยากโฆษณานะครับ บ่คิดค่าใช้จ่ายหลายครับหลักร้อยครับผมเอาเบิดครับผมโฆษณาให้ ส่งของกินให้ก็ได้โฆษณาให้ได้เบิดครับผม เป็นช่องเล็กๆนะครับโฆษณาให้ได้เบิดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของกินหรือ ร้าน ของใส่ยังได้เบิดครับผม ติดต่อเข้ามาครับ
ตักเบิดเลย ตุยกินเลย
บ่คิด หลายครับผม คิดหลักร้อย ทั้งนี้แม่
พอแล้ว
รับรองว่าผมจะโฆษณาให้แบบประทับใจเลยก็อยากลองเห็ดเบิ่งจักคลิปเบิ่งคือกันครับผมโฆษณา
ไปกินได้ไหมสิไปอาบน้ำอาบน้ำ
เลยตั้งกล้องกินก่อนแม่สิไปอาบน้ำ เลยตั้งกล้องกินให้เบิ่งครับวันที่นี้เรียบร้อยเบิ่งหน้าตาสีสัน มาผมวันที่นี้ ฮึบ สวัสดีเป็นทางการอีกรอบครับนี่ก็จะเป็น ตัดผมมาใหม่พอดีครับผม เป็นทรงผมไม่นั่งย่อๆกินได้ครับเพราะว่า มันจังเห็นครับผม เห็นชัดบ่เนาะเนาะ เนยเบิ่งไงเนยเห็นไหมเหรอ อันตอนแรกอะ คุยอันนี้ก่อนเนยเบิ่งกล้องไงนะ คุยไอ้ ก้อยปลาแห้งแม่ก่อนครับ เออ เห็นไหมบ่ เห็นมันเดียวโอเค ครับ มะเขือขึ้น ลูกโดดเพราะว่านี่ป่นปลาไหลนี่แม่บ่ค่อยเฮ็ดเผ็ด คุยกันครับขั้นตอนแรก คุยเลย ตามด้วยพริกอ่อน ผักก็จะเป็นมี ผักขาน้ำครับ ผักบัว เฮ้ยผักเกษตร น้องผักเกษตร ก็เคี้ยขึ้นนะครับ เก็บไว้อยู่ข้างบ้าน ครับผม เป็นชนิดคุย แบ่งไว้แล้วครับผมครึ่งหนึ่ง แล้วคนที่ของเบิ่งว่าเป็นยังกินเร็วนะครับ ผมเป็นคนกินข้าวเร็วอยู่แล้วครับผม ผมกินผู้เดียวเนาะ ไปทางอื่นยังสิ กินเบาๆก็สร้าง นะครับ ไอ้ ก้อยปลาแห้งใส่ม่วง เปรี้ยวนิดๆครับผม ก็มันเขือคืน ต้องบีบในมันออกกินจะเปลือกมันเหลืองมันครับ โอ้ยตับเอียน ตับเอียนครับผม ต้องเนียงคำขอคุยเอาเลยครับในน้ำมันนำ อ๋อแมงดาพร้อมครับ นี่เป็นแมงก้านโซ้ ไอ้แมงตับเต่าแมงดาแมงก้านโซ้ เดี๋ยวแป๊บนึง ลุกไปเอาซ้อนกัน มันต้องซดแล้วครับแบบนี้ ต้องซด มันต้องซด ลืมซ้อน ยังสู้ใจ <coughs> จูใจ ผมว่าเมนูนี่เอาไปเฮ็ดขายได้เด้อครับนี่ เหมาะกับเป็นกับแกล้มแล้วก็มันนี่เป็นยำนะครับ สุดยอดเลย มีความเปรี้ยวกับมันนัว เค็มนิดๆ ครับผม มันเป็นการกินแบบสไตล์บ้านๆครับผม ใบตองหลายครับอยู่บ้านก็เลยตัดมาลองดีกว่า กินได้แล้วต้องไปแปรงฟันนะผมผัก โดยเฉพาะผักขา ดิบ ครับผมคลิปนี้ก็ขอปิดไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก็อิ่มพอสมควรแล้วก็เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป โอ้ยเดี๋ยวหมูหน่อยมาปาดให้เบิ่งอยู่อย่างยาวโพด เจอกันคลิปหน้าครับ ผิดพลาดจังใดก็ขอโทษขออภัยเป็นหน้าตรงนี้ครับผมสำหรับคำบอกคำจาหรือ ยังกะยาทีมขั้นกับขอบคุณที่เขามารับชมจนจบครับผม ฝากกดซับสไครบ์กดติดตามให้ผมนำผมเป็นกำลังใจทางช่อง เจอกันคลิปหน้าครับ ผิดพลาดจังใดก็ติชมเข้ามาเดี๋ยวเอาไปปรับปรุงแก้ไขครับผม บ๊ายบายครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม